อาณาจักรหลางอันกว้างใหญ่ ที่มีภูเขาสูงตระหง่านและแม่น้ำใสไหลเย็น มีเรื่องเล่าของแม่ทัพสาวผู้เก่งกาจชื่อ หลิวเหยา เธอไม่เพียงแต่สวยงามจนดวงใจคนหลงไหล แต่ยังมีฝีมือทางการศึกที่ลือเลื่องไปทั่วอาณาจักร วันหนึ่ง ขณะที่หลิวเหยานำกองทัพไปปราบกบฏตามแนวชายแดน เธอได้พบกับฮ่องเต้หลี่เจิง ผู้ที่เพิ่งเสด็จมายังแนวหน้าเพื่อชมการรบด้วยตาตนเอง ฮ่องเต้หนุ่มรูปงาม มีสายตาคมกริบและรอยยิ้มที่ทำให้ทหารหญิงผู้แข็งแกร่งอย่างหลิวเหยายังใจสั่น แม่ทัพหลิวเหยา ข้าได้ยินชื่อเจ้ามานานแล้ว วันนี้ได้เห็นด้วยตาตนเอง ข้าไม่ผิดหวังจริงๆ ฮ่องเต้กล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ หลิวเหยาโค้งเล็กน้อย ฝ่าบาทเพียงเสด็จมาชมการรบ ข้าก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้ว แต่ขอให้ฝ่าบาทอยู่ห่างจากแนวหน้า ข้าเกรงว่าจะเป็นอันตราย ทันใดนั้น เสียงกลองสงครามดังกระหึ่ม มีทหารกบฏจำนวนมากบุกเข้ามา ฮ่องเต้และแม่ทัพสาวต้องร่วมมือกันต่อสู้ หลิวเหยายกดาบฟาดฟันศัตรูด้วยความแม่นยำ ขณะที่ฮ่องเต้หลี่เจิงใช้ธนูยิงตรงจุดสำคัญ ทำให้กบฏเสียหลัก แม่ทัพ ระวังทางขวา ฮ่องเต้ตะโกน หลิวเหยายิ้มอย่างมั่นใจ ข้าไม่หวั่นฝ่าบาท หลังจากการต่อสู้อันดุเดือด เสียงกลองสงครามเงียบลง กบฏถูกปราบหมด ฮ่องเต้เดินเข้ามาหาหลิวเหยา มือของเขาเปื้อนเลือดแต่สายตาเต็มไปด้วยความห่วงใย เจ้าบาดเจ็บหรือไม่ หลิวเหยาก้มหน้าเล็กน้อย ข้าเพียงแค่รอยถลอกเล็กน้อย ฝ่าบาทอย่าเป็นห่วง ฮ่องเต้หลี่เจิงเอื้อมมือเช็ดเลือดบนแก้มเธออย่างเบามือ หลิวเหยาใจเต้นแรง ต่อมาที่วังหลวง เรื่องราวความรักของทั้งสองเริ่มซับซ้อนขึ้นเพราะอำมาตย์บางคนไม่พอใจที่ฮ่องเต้สนิทกับแม่ทัพสาว ฝ่าบาท เจ้าจะทรงมอบใจให้หญิงคนนั้นจริงหรือ อำมาตย์กระซิบ ฮ่องเต้หลี่เจิงสบตาเขมองอ ข้าจะตัดสินใจด้วยหัวใจของข้าเอง วันหนึ่ง ฝ่าบาทเชิญหลิวเหยาเข้าเฝ้าในสวนวัง สายลมพัดเย็นและกลิ่นดอกโบตันฟุ้งไปทั่ว แม่ทัพ ข้าอยากถามเจ้าสักคำ ฮ่องเต้พูดเสียงเบา เจ้าพร้อมจะอยู่เคียงข้างข้า ไม่ว่าศึกใดหรืออุปสรรคใดหรือไม่ หลิวเหยาก้มหน้าแล้วสบตาฝ่าบาท ข้าพร้อม แม้ข้าจะต้องแลกชีวิตเพื่อปกป้องฝ่าบาท ฮ่องเต้หลี่เจิงยิ้ม ก่อนจะกุมมือเธออย่างแน่น ข้าเองก็จะอยู่เคียงข้างเจ้า ไม่ว่าอะไรจะเกิด และในคืนนั้นใต้แสงจันทร์ ทั้งสองได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน พูดคุยหัวเราะ ร่วมฝ่าฟันอุปสรรค ความรักค่อยๆเบ่งบาน แม้ว่าภายนอกยังมีศึกสงครามและอำมาตย์ที่จ้องเล่นงาน แต่หัวใจของทั้งสองได้รวมกันเป็นหนึ่ง จากวันนั้นเป็นต้นมา แม่ทัพสาวสวยกับฮ่องเต้สุดหล่อได้กลายเป็นคู่รักที่ไม่เพียงแต่เข้มแข็งในสนามรบ แต่ยังมีความรักอันหวานชื่นที่ยากจะห้ามใจ หลังจากที่แม่ทัพหลิวเหยาและฮ่องเต้หลี่เจิงได้ประกาศความรักต่อกัน อาณาจักรหลางก็เข้าสู่ช่วงเวลาสงบ แต่ก็ยังมีอำมาตย์และขุนนางบางส่วนไม่พอใจที่แม่ทัพหญิงมีอิทธิพลมาก ฝ่าบาท ข้ากลัวว่าความรักของท่านจะกลายเป็นจุดอ่อนสำหรับอาณาจักร อำมาตย์กล่าวด้วยเสียงกระซิบ ฮ่องเต้หลี่เจิงสบตาหลิวเหยา เราไม่ต้องกลัว ข้าจะปกป้องเจ้าและอาณาจักรด้วยกัน ต่อมามีศึกใหญ่เกิดขึ้นจากราชอาณาจักรใกล้เคียง หลิวเหยานำทหารหน้าเข้าต่อสู้ โดยมีฮ่องเต้คอยวางแผนและสนับสนุนจากด้านหลัง แม่ทัพ ระวังซ้าย ฮ่องเต้ตะโกน หลิวเหยาพลิกตัวหลบการโจมตี ก่อนจะฟันศัตรูจนล้มเรียบ หลังศึกสงบ ทั้งสองกลับสู่วังด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่ความรักของทั้งสองยิ่งแข็งแกร่งขึ้น วันนี้เจ้าเก่งมาก ข้าไม่รู้จะภูมิใจเจ้าอย่างไรดี ฮ่องเต้กล่าว ขณะเช็ดเหงื่อให้หลิวเหยา ข้าเพียงทำหน้าที่ของข้า ฝ่าบาทอย่าลืม เราทั้งคู่เป็นทีมกัน หลิวเหยายิ้ม ในปีต่อมา หลิวเหยาและฮ่องเต้หลี่เจิงแต่งงานอย่างเป็นทางการ งานฉลองเต็มไปด้วยดอกโบตั๋นและเสียงเพลงจีนโบราณ หลายปีผ่านไป ทั้งสองมีลูกด้วยกันทั้งหมด สิบ คน ห้าชาย ห้าหญิง แต่ละคนมีลักษณะของพ่อแม่ผสมผสาน ทั้งความงาม ฝีมือทางยุทธ และความฉลาดเฉลียว ในทุกๆ เช้า ฮ่องเต้จะสอนลูกชายเรื่องการปกครองและศิลปะการรบ ส่วนหลิวเหยาจะสอนลูกสาวเรื่องความแข็งแกร่ง การป้องกันตัว และความยุติธรรม บางครั้งทั้งครอบครัวจะออกฝึกยุทธในสวนวัง สนุกสนาน หัวเราะ และยังมีฉากหวานที่พ่อแม่กอดลูก ทั้งสิบอย่างอบอุ่น แม่ทัพ พวกเขาเป็นเหมือนดวงใจของเราเลยนะ ฮ่องเต้กล่าวขณะกอดหลิวเหยา หลิวเหยาโอบเขาแน่น ใช่ และเราจะปกป้องพวกเขา ให้โตเป็นคนเก่งและมีหัวใจดี ศึกสงครามและอำมาตย์ที่คอยอิจฉาความรักของทั้งสองค่อย ไม้ยมก หายไป เพราะทั้งคู่แสดงให้เห็นถึงความรักและความเข้มแข็งที่ผสมผสานกันอย่างสมบูรณ์ จากนั้น แม่ทัพสาวสวยกับฮ่องเต้สุดหล่อได้ครองรักกันอย่างสงบสุข มีลูก สิบ คนเป็นกำลังใจและความภาคภูมิใจของอาณาจักรหลางไปตลอดกาล